ช่วงหนึ่งแต่ว่าช่วงนี้ป่วยก็เลยอาจจะได้เล่นบ้างมากกว่า ก็จะเป็นพวกพิลาทิสกับโยคะอะไรเงี้ย ตรงไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าอะคะก็อยากจะก็เล่นพวกขากับหน้าท้องเยอะ เพราะว่าเป็นคนที่ขาค่อนข้างจะใหญ่ แต่ว่าเอวเล็กมันก็เลยไม่ค่อยสมดุลกันเท่าไหร่อะค่ะป่วยแล้วก็ต้องกลับไปเล่นใหม่ เพราะว่ามันป่วยอะเลยไม่มีแรงไปเล่นนะคะต้องเริ่มใหม่ ไข้หวัดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเพราะว่าอากาศมีฝนตกอากาศร้อนก็เลยเป็นไข้บ่อยอะค่ะมีบ้างมีบ้างแหละ แต่ว่าช่วงนี้ก็พี่เขาก็ไม่ค่อยว่างอะค่ะ ก็ออกคนเดียวไปก่อนเล่นโยคะอะไรอย่างงี้ที่เราเล่นได้ดีกว่าค่ะ ถ้าว่างก็มีบ้างค่ะมีบ้าง โอ้ยไม่ละกันค่ะ ไม่เรื่องรูปก็ปล่อยไว้ดีกว่าอัพรูปแต่ว่าอัพแต่รูปจริงๆดีกว่ารูปพี่เขาก็ไปดูอินสตาแกรมพี่เขาดีกว่า โอ้จริงๆว่ามันยังไงอะคือ จันจิสบายใจถ่ายรูปคนเดียวมากกว่า ก็ตอนนี้ก็ดูรูปจันจิคนเดียวไปก่อนแล้วกันนะคะโอ้ยไม่งอนนะคะ ก็มันเข้าใจกันได้ค่ะเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ของจันจิอะไรอย่างเงี้ยแล้วยังไงแล้วมันจะมีเรื่องงานหรืออะไรก็อยากจะให้คนโฟกัสที่ตัวจันจิตัวเขามากกว่าไม่แบบว่ามาโฟกัสคู่กันนะคะ ไม่นะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่อะไรที่สำคัญอะไรขนาดนั้นอยู่แล้ว ก็นำเหรอไม่ทราบเหมือนกันค่ะไม่ได้ดูเลย ก็เฉยๆปล่อยเขาดีกว่าเพราะจริงๆไม่ได้ดูนานแล้วเขาแช่งมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะคะจริงๆก็เฉยๆอ่ะก็แล้วแต่แต่ว่าอย่าพูดถึงพ่อแม่ละกันขอแค่นั้นแหละ ไม่ดูเลยอ่ะเฉยๆเลยอ่ะก็แล้วแต่เขาเลยคือมันเป็นความคิดของเขาแล้วก็ปล่อยเขาคอมเมนต์ไปใช่เพราะมันพอเขาไม่รู้จักเราก็ไม่เกี่ยวข้องกับเราอ่ะคือถ้าเขาพูดคำหยาบเราก็บล็อก แต่ถ้าเขาไม่อะไรก็ปล่อยเขาดูไปค่ะไม่มีค่ะ เพราะว่าคือไม่รับรู้เราก็บล็อกไปเลยดีกว่า เพราะว่า ยังไงเราดูไปเราก็อาจจะเครียดบ้างแต่ว่า คือก็วิธีการแก้ก็คือบล็อกไปเลยดีกว่า